ทริปกินตัวแตก สองวันหนึ่งคืนที่ปากช่องเขาใหญ่มีตั้งแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆร้านอาหารไทยอีสานจนถึงร้านสเต็ก
อืมอร่อย
ที่ขาดไม่ได้เลยคาเฟ่สายธรรมชาติหรือจะเป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีๆถ่ายรูปสวยๆ แล้วที่เราชอบสำหรับทริปนี้ก็น่าจะเป็นที่พักน่ารักน่ารักท่ามกลางภูเขาแถมยังจัดเต็มอาหารเช้าอีก
โอ้ พิซซ่า
เราจะพาทุกคนไปตัวแตกด้วยกันก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกเจี๊ยบด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่กัน ซึ่งทริปนี้นะคะเราจะตะลุยกินเท่านั้นไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวร้านแรกเราจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน อยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
อยากกิน
พร้อมมากนะคะ เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
Let's go.
ก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวบ้านชมสวนนะคะ ร้านนี้ไง ร้านนี้จะอยู่ฝั่งปากช่องนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะอร่อยไหม
เรานั่งเรานั่งตรงนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านเขาร่มรื่นเนาะ
ครับผม
นี่จานใหญ่
อันนี้แบบไม่ปรุงนะ
อืม
อืมถึงเครื่องมาก จริงๆไม่ต้องปรุงก็ได้นะอืม
ต้องเพิ่มพริกมาแล้ว
บะหมี่ยำแห้ง
ขอบคุณครับ
อืม
อุ้ยเขาเรียก
เบิ้ลอีกถ้วยนะคะ เป็นแบบแห้งนะ แต่ว่าคนเบิ้ลนะคะ ก็คือ ขโมยของแจ็คกินนะคะ ใส่ตอนกลับต้องใส่ยางยืดกลับแล้ว
เออกระดูกอ่อน
อืม รสแบบแห้งดีอ่ะเนาะชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างน้ำกับแห้ง
ตัดสินใจไม่ยากไม่ได้เลย
เบอร์มาก
ที่เขาเล่นกันอ่ะ
ร้านที่สองนะคะ มาถึงคาเฟ่หน้าเขาที่นี่นะคะ เป็นทั้งคาเฟ่นะ แล้วก็ร้านอาหาร โอ้โห นี่คือเมนูนะคะ ให้เห็นราคาเลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มหลักสิบนะคะ
ของกินก็มี
อืม
มีเค้กด้วย วาฟเฟิลก็มี
เปิดนะคะแปดโมงครึ่งถึงหกโมงสองคนนี้เดินแบบนี้เพราะว่ากลัวไม้มันแลดูไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่ นี่มีพ็อปให้ด้วย ค่ะ มีครัวซองด้วยนะคะ บรรยากาศร้านนะคะ แดดร่มแล้ว สำรวจดูร้านนะคะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะ จริงๆแล้วร้อนอยู่นะ แต่ว่าพอแดดไม่ออกก็โอเคมากเลยอะที่เนี่ย ทุกคนบรรยากาศดีมากนะคะนี่ เหมือนเขามีที่พักด้วยนะ เป็นดู
มีขนมด้วย
ก็ที่เรามามีแค่ครัวซองเนาะสามอย่าง จริงๆตั้งใจที่จะมากินเค้กอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเบเกอรี่เขาจะมีแค่นี้ แต่ว่าไม่รู้นะว่าวันอื่นอาจจะมีอย่างอื่นก็ได้ วันนี้มันวันอะไรอะ
สุก
อ๋อวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์อาจจะมีเยอะกว่านี้
ใช่
ก็ลองมาดูกันได้ค่ะ
เมนูแนะนำ
ไหนสิ นาเขาใช่ไหม เป็นมัทฉะผสมกับกาแฟ
กาแฟ
ลองชิมเลย ชิมเลยเจ้าของ
เที่ยงคืน
<laughs>
อืม
มันเค็มไหม เค็มมาก สงสัยจะได้ช่วยกินแล้วแหละ
ใช่เที่ยงคืนไม่ได้ต้องตีสอง
ไม่ใช่แต่ว่ามันยังไม่ผสมกันเลยนะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะ บ่ายสอง
บ่ายสอง
เราลืมบอกนะคะ ก็ร้านเมื่อกี้นะก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านแบบบ้านๆเลย ชามละห้าสิบบาท ก็ถือว่าโอเคนะรสชาติโอเคด้วย
คาโน่ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะคะ กับร้านนี้นะ จะอยู่ฝั่งปากช่องนะคะ ทุกคนก็แวะมาลองมาดูก่อนก็ได้ เผื่อจะมาตามรอยนะคะ แล้วก็ค่อยข้ามไปฝั่งเขาใหญ่ แล้วก็สำหรับที่พักวันนี้นะคะ เราจะไปพักฝั่งเขาใหญ่ ใครที่มีช้อยส์เหมือนเรานะคะ ก็คือมีที่จอดรถ มีอาหารเช้า แล้วก็อยู่ท่ามกลางภูเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าที่พักของเราจะได้ตรงตามที่เราคิดไว้หรือเปล่า นี่อันนี้ของเราชาไทยปั่น อืม หวานน้อย ได้ หวานน้อยเท่ากับหวานน้อยของจริง ได้
อเมริกาโน่
เออ ชิมแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อย จะมีรสเปรี้ยวด้วย
อ๋อ ที่นี่ติดเปรี้ยวใช่ไหม ฉันอยากลองชิมนาเขา ทำไมแยกไปนั่งตรงนั้นคนเดียวอ่ะ <laughs> อันนี้อร่อย
ใช่ไหม
เออ
เออบอกเลยว่าอร่อย
แต่กาแฟเขาเข้มมาก
ตีสองไหม
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่พักกันนะคะ ซึ่งจะเป็นฝั่งของเขาใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักของเราจะได้ตรงตาม point ที่เราต้องการไหมนะคะ ไปดูกัน
โอ้โหทางเข้าอย่างอลัง สวนกันไม่ได้นะ
ทุกคนถึงแล้วนะคะที่พัก Pim's House
โอ้ยให้ดูวิวข้างหลัง
นี่เป็นห้องเรานะจ๊ะ เราเลือกห้องที่เป็นเตียงคู่นะคะ
เจี๊ยบเลิศมาก เยี่ยมมาก
เนาะ นี่นะคะห้องน้ำ มีตู้เย็นขนม Wi-Fi ก็มีนะคะ
เลิศห้องเยี่ยมมากครับ
อุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะ นี่ มีระเบียงด้วยนะ ข้างหลัง เขาทำดีอ่ะ นี่มีสวนให้เดินเล่นข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเป็นบังกะโลอย่างนั้นด้วยนะ เป็นบ้าน จะพาไปดูบรรยากาศก่อนที่มันจะมืดนะคะ โอ้ย มาดื่มมาดิ้งได้เขาบอก เนี่ยมานั่งเล่นตรงเนี้ย คือเรือ แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืน เขาก็จะเปิดไฟให้นะคะ เนี่ยเห็นไหม มีไฟโยง เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะเก็บภาพมาให้ทุกคนเห็น อันนี้เป็นรอบๆรีสอร์ท สำหรับเราเราโอเคกับที่นี่นะ เพราะว่ามันเงียบสงบแล้วก็ล้อมรอบไปด้วย ข้างหลังก็เขา ตรงนี้ ก็เขา อืม เราชอบบรรยากาศอย่างนี้นะคะ ไปกินข้าวกัน อันนี้จะเป็นถนนในซอยนะคะ
จะเล็กนิดนึง
จากถนนหลักมาที่รีสอร์ทเราก็สองกิโลเมตรนะคะ เอาจริงๆอ่ะ ถ้ามีรถอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก ขับรถแป๊บเดียวสองนาที
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ทั้งซอยเลย ถึงแล้วนะคะ ร้าน Studer Restaurant นะคะ เป็น Italian restaurant เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน ร้านใหญ่อยู่เนาะ
มันมีดนตรีสดด้วยว่าจี
ใช่ มันมีดนตรีสดไงเธอ
คลุมผ้าไว้ฝนตกแน่เลย
โอ้ มีดนตรีด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าขึ้นกี่โมง เดี๋ยวลองถามเขาดู เราก็เลือกนั่งได้นะคะ มีสองฝั่ง
ไส้กรอกอร่อยที่สุดในเขาใหญ่
อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ เอาสเต็กอันเนี้ยค่ะโทมาฮอค
ตัวนี้เป็นเนื้อชิ้นใหญ่นะคะเพิร์นโทโมฮอคแล้วก็ทีโบแล้วก็ prime rib จะเป็นเนื้อชิ้นใหญ่จะเริ่มต้นที่หนึ่งกิโลค่ะ
โอ้โห
ไม่ไหว
<laughs> แต่ถ้าลูกค้าอ่าทานสองสามท่านแนะนำเป็นด้านนี้ได้ค่ะ จะมีเป็น sirloin ribeye ค่ะ filet mignon picanha ค่ะลูกค้าลูกค้าชอบนิ่มไหมคะถ้าถ้านิ่มจะเป็น
ปีธัญญา
filet mignon กับ ribeye ค่ะ ต่างกันตรงที่ว่า filet mignon เป็นเนื้อล้วนแต่นิ่มค่ะ ribeye จะเป็นเนื้อนิ่มแต่ว่ามีไขมันแทรกค่ะรองลงมาจะเป็นเซอร์ลอยค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อเคี้ยวแต่ไม่ได้ถึงกับเหนียวมากค่ะ ไม่เหนียวไม่เหนียวเท่าไหร่แค่พอได้เคี้ยวค่ะ ตัวนี้เป็นสันสะโพกก็คือพิคันย่าจะเป็นเนื้อเคี้ยวหน่อยค่ะค่ะ
ที่แซกโซโฟนเขามาเล่นที่นี่นะ ลองอ่าน
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ทุ่มหนึ่งวันนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มีเป็นวงคุณหลิวค่ะ
โปรโมชั่นเยอะมากนะคะ ก็คือซื้อครบยอด สามพัน เขาก็จะมีให้เลือกจะเอาเป็นลดราคาผ่านบัตรเครดิต หรือว่าจะเอาไปแลกซื้อข้างนอกเขาจะมีคาเฟ่ด้วยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเอา voucher ของเรานะคะ มาไอ้นี่เออมาแลก
แรก
เธอดูดิ
เออ
อันนี้มันไม่อาหารเบรกแล้วมั้ง
เธอเธอก็อย่ากินหมดดิโห อันนี้เขามาให้แบบเรียกน้ำย่อย
อยากกินไวน์
มาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้
คารามารี
อันนี้เป็นสเต็กเนื้อ
ได้
ribeye นะคะ เห็ดชาปียง
อันนี้เป็นเชอร์ปิยองใช่ไหมครับ เชอร์ปิยอง ชาปิยงเลย
ชาปิยง
แซมปิยง
เชอร์ปิยอง
แซมปิยง
อันนี้ซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะชื่อร้านหนู
เออ
ได้นี่เธอ อยากกระดินนะเพีย ให้คุณแม่นะคะให้โดสด
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วพิซซู
อันนี้เราขอเรียกว่าอะไรนะปลาหมึกชุบแป้งทอด
เออ
ง่ายๆเลย
มันคือปลาหมึกชุบแป้งทอด กับอะไร ข้าวเกรียบ ไม่เย็น
เจ๊
หมูบาร์บีคิว
เขากินอย่างนี้เขาต้องใช้มือ
อืม อร่อยซี่โครงอร่อยอ่ะ
อืม ใช่ ที่กุ้งหมูเหรอ
ดี อืม
อืมกินได้สิครับ
เป็นไงกันสองคน
อร่อย
เราจะกินในตัวเห็ด ดีเลย
แม่ไม่เอาซอส
ไม่ต้องเยอะหรอก
เราจะกินทั้งคำเลย
เออ
ใช่ต้องเป็น
แต่ต้องกินตอนที่ชีสมันยังร้อนอยู่
อืม
อันนี้มันแข็งแล้ว
ใส่
เพราะฉันจะใช้ส้อมกิน
ต้องใส่
อะไร
โอเค มือก็แค่เลี่ยน
ฉันจะไม่ใช้ ได้
ก็เดี๋ยวเราขอไปทานอาหารก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศที่รีสอร์ทนะคะตอนกลางคืนไปฝากทุกคนก่อนนอนแล้วเจอกันค่ะ คิดว่าของจริงของปลอมของจริงเนาะ อรุณสวัสดิ์ค่ะมากินข้าวกาตรงสวนกลางเขานะคะก็จะมีห้องน้ำด้วย ตรงนี้ก็จะมีกาแฟขนมเหมือนในห้องเลยนะคะอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน
กามานี
ใหญ่มากนะคะ
สลัด เทโล
ไข่กระทะนะคะ อาหารเช้าจัดเต็ม มีข้าวต้มด้วยนะคะ
เฮ้ยเรากินมะเขือเทศ
เครื่องเต็มทุกคนคิดดูดิในราคาอ่ะเราตีไปเลยสองพันเพราะว่ามันรวมใช่ไหมสี่คนพันแปดกว่าบาทอะแล้วได้อาหารขนาดนี้ อร่อยด้วยนะ อืม
ขอบคุณครับ
อื
พอแล้วค่ะคุณป้าพอแล้ว
ม เยอะมาก
หมดแล้ว
เยอะ
ฮะ
ค่ะ โอ
เหลืออะไรนะคะ
้
ฮะ
ฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้อบร้อนๆเลยค่ะ
โอ
ขอบคุณค้รับ
ถ้า
ค่ะ
พิซซ่า
ถ้ายังไงเพิ่มได้นะคะ
โอ
แต่แต่จะจะอบให้
้
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เอาลงลง
โอ้โห คุ้มเกิน
หน้ากุ้งด้วยนะ
อืม
พิซซ่านะคะเจ้าของอบให้เลย อร่อยนะ อร่อยไหม สิ่งที่เราชอบนะคะ ก็คือเขาจัดสวนได้น่ารักอะ มีจักรยานให้ปั่นด้วย แล้วเขาแต่งแบบเนี้ย ทุกห้อง น่ารักอะ มากันเยอะๆนะทุกคน รับรอง คุ้มเงินแน่นอน นี่ ต้นไม้ก็เป็นรูปหัวใจ กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่คาเฟ่กัน บ๊ายบาย พร้อมไหมคะ
มาก
พร้อมกินอีกใช่ไหม
ใช่
<laughs> ถึงแล้วนะคะวิสตินคาเฟ่ มีหิน stone แบบนี้นะคะ สวยอ่ะ
อุ้ยผีเสื้อเต็มเลย เปิดหรือยังเฮ้ย
เปิดยัง เปิดแล้ว
ฟองห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นเงินส่วนลดด้านในให้เต็มจำนวนนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเด็ก
โน
สูงส่วนสูงต่ำกว่าแปดสิบเซนเข้าฟรีนะ
แกคานเข้าไป
อ๋อจะได้เลยอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เป็นไอติม
เป็นแบบเย็นค่ะ แล้วก็ด้านข้างตัวนั้นจะเป็นเมอแรง
อันนี้เขามีของขายด้วยค่ะ นี่น่าจะสวยนะเธออุ้ย มีคนไปรอข้างนอกแล้ว
มันเป็นแบบ
ไหนดูสิ
เนี่ย
ตัวนี้นะคะจะเป็นคราวเมโลมัทฉะ
signature
เออ
เมนูแนะนำใช่ไหม
ใช่ เป็นอวกาศอ่ะอะ
ดูดีมาก ต้องช่วยกินด้วยนะครับทุกคน
ส่วนอันนี้ชาไทยของฉัน
ใช่
อันนี้
เอ้ยหรือว่า
ไหม
ของคุณแม่ค่ะ
special menu ก็ไม่รู้
ลาเต้ปั่น อันนี้ของแจ็ค ลองชิมดูยังเนี่ย
ยัง เพิ่งกินครั้งแรกเหมือนกัน
อ่ะ
คืออะไร
เขาบอกไปเป็นวาเลนเซียกาโน เป็นกาแฟจากประเทศสเปน
นำเข้า
อืม
มันมีขนมปัง
อืมเปรี้ยวจี๊ดเลยเขาบอกอยู่ว่าเป็นเปรี้ยวมาก
<laughs> เอาเหรอ แล้วเธอชอบเปรี้ยวไหมอ่ะ
ไม่ชอบหรอกแต่แค่อยากลอง
อืม
โอ้อ่ะ
เป็นยังไง อันนี้ไม่มีคาเฟอีนเลยเหรอเนี่ย
เจ้มจน
เจ้มจนเลย
ตัวนี้ไม่มีคาเฟอีนเลยใช่ไหม
มีดิ มัทฉะ
อ๋อข้างล่าง
ทำไมแก้วไม่เหมือนชาวบ้านเขา
มันเป็นชาเขียวข้างใน
กินไอติมแต่เช้าเลย
ชาไท ยตอนแรกเรามองเป็นสีน้ำตาลนะ
ทำไมล่ะ
พอ
แต่สีเขา creamy มากเลย
เนาะ ไปเลย อร่อยไหมคะ
ของว่ะ
เราอยากลองชิมอันเนี้ย
ทำไมกินไอติมแต่เช้า
มากินฟองนมอ่ะ
ก็เมนูแนะนำของร้าน
อืม
มันไม่ร่วงหรอก
หวานจริงทุกคน
มันไม่ร่วงหรอกแต่น้ำมันไหลลง
ใครที่ชอบ
หวานร้อย ชอบ
นี่นะคะ บรรยากาศของที่นี่นะคะ โอ้ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายไปกินข้าวกันนะคะ ร้านสุดท้ายของเราสำหรับทริปนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารจะอร่อยถูกปากไหม ถึงแล้วนะคะ ครัวน้ำปลาพริก
ทริปนี้เราเจอแต่อะไรใหญ่ๆเนาะ
<laughs> เมนูอาหารก็ให้เห็นไปเลยไง
เมนูก็ใหญ่
อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะเนี่ย
เออก็ น่าจะใช่ signature
เออ เดินเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ มีกาแฟสดด้วย แต่เราไม่ไหวแล้วแหละ <laughs> เราไปดูอาหารของเขากัน เขาเป็นอาหารไทยอาหารอีสานนะจ๊ะ ลองดู ถ้าปลาก็จะประมาณสามร้อย อาหารประมาณร้อยกว่าบาท เขามีที่พักด้วยนะคะ เป็นเต็นท์น่ะ เต็นท์แอร์ เป็นแคมปิ้ง
แบบนี้ก็มีอะ
อ๋อ เฮ้ยน่าไปนะเนี่ย
เออ
เราสั่ง
เร็วมาก
ครับ
โอ้
ไข่มดแดงนะคะ
เดี๋ยวนะ ข้าวโถ อันนี้ไม่ใช่โถเราคิดว่าแต่ละวันที่เราเจอมันมีจุดพีคทุกวันเลยนะวันนี้ก็เจอแต่ของใหญ่ๆเนาะ
โอ้ มาแล้วนะคะอันนี้หมึกผัดน้ำด
ดำดำตาเสือดาวอันนี้กินแล้วแก้ไอนะ ส้มตำอร่อย
ำ กุ้งผัดสตอ ของแจ็ค
ตัวเบลเลอร์เลย
สำหรับร้านนี้นะคะ ก็อาหารจะเป็นรสชาติกลางๆนะ ไม่รสจัดถ้าใครชอบทานอาหารไทยนะคะ ก็สามารถมาทานที่นี่ได้นะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่คาเฟ่หน้าร้านอาหารอิตาเลียนเมื่อวานนะคะ เพราะว่าเราเช็คบิลมาแล้วเราได้ voucher นะห้าร้อยบาท เราจะเอาไปแลกกับพวกเบเกอรี่ของเขา ไปดูกัน มาดูคาเฟ่ของเขานะคะ Intense Coffee Bar กลับมาในตอนกลางวัน <laughs> เออ ร้านสวยนะเนี่ย นี่ไงที่เราเห็นเมื่อคืนอ่ะ
ของจริงนะ
เนี่ย แต่กลิ่นไม่เล็ดลอดออกมาเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะมีอะไรให้เราแลกบ้าง
อันนี้ขนมหวานปะ ใช่ปะ
อ๋อ หยิบตัก นี่ไงร้อยกรัมหกสิบห้าบาท มีของเล่น มีขนม มีลูกอม โอ้ เต็มเลย นี่ไง ทั้งเค้ก ขนมครัวซอง
นี่ทำไมมันน่ากินจังวะ
ฉันอยากกินเทมเบอริน สตรอเบอรี่เทมเบอรินฮอกไกโด fresh milk coffee walnut roll แล้วเอาเนี้ย
ถั่วใช่ไหม บัน coffee พาย
บานอฟี่
ปังเกลือเหรอ
ไม่เอา
อ๋อ ดังอยู่นะ เท่าไหร่คะนี่ เออ น่าจะพอดีปะ
ใช่เหลือห้าบาทพอดีใช้เงินจริง
เออก็ให้เขา <laughs> นี่นะคะ เป็น voucher นะ นี่ห้าร้อยบาท อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ อันนี้คืออะไรคะอ๋อกัน
เลิศ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาถามความคิดเห็นของแต่ละคนดีกว่าว่าชอบอาหารร้านไหนมากที่สุดนะคะสำหรับทริปนี้อ่ะคนแรกเลยผู้อาวุโส
ชอบอาหารร้านไหนเหรอ
ใช่
ร้านนี้ค่ะ
ร้านนี้ก็คือเมื่อคืนใช่ไหมนี่อยู่ข้างหลังเราสตูเดอร์ก็คือสเต็กเหรอ
ใช่อร่อยสุด สเต็กอร่อย
อร่อยแพงสุดใช่ไหม
แพงด้วย
<laughs> เออ
แพงด้วยอร่อยด้วย
ชอบขนมทุกร้านเลย
<laughs> ไม่เอาแบบเอาแบบที่สุดอะสำหรับทริปนี้ตั้งแต่ฝั่งปากช่องมา
ได้ คาเฟ่เมื่อกี้เนี่ย คาเฟ่เมื่อกี้
วิตติน
เออ
มัทฉะอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ไอ้เมื่อกี้ใช่ไหมที่มัน
ใช
ที่มีไอติม
เป็น
่
top on อยู่ข้างบน
ใช่ใช่ใช่มีชาเขียวข้างล่าง
ที่มีช็อกโกแลต ออก
มัทฉะข้างล่าง
เออ
เลิศ
ก็คือชอบร้านนั้นมากที่สุด
ใช่
แจ็คชอบร้านไหนมากที่สุด
ของรีสอร์ท
เลิศ
<laughs> ของรีสอร์ทหมายถึงอาหารรีสอร์ท
อาหารรีสอร์ท
ทาน
รีสอร์ทคือเลิศที่สุดใช่ไหม
ใช่
และสำหรับเรานะคะทริปนี้นะเรา ก็ชอบรีสอร์ทมากที่สุดอ่ะเออ <laughs> กลายเป็นว่าเราชอบอาหารรีสอร์ทมากเลยอ่ะเพราะว่ามันมีหลายอย่างนะคะแล้วก็อร่อยด้วยแต่เอาจริงๆนะถ้าไม่นับรีสอร์ทนะก็ยกให้เป็นร้านนี้เหมือนกันเพราะว่าสเต็กโอเคอร่อยแล้วก็บาร์บีคิวก็อร่อยหมูอ่ะร้านสตูเดอร์นะคะสำหรับทริปนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะอร่อยแล้วก็สนุกไปกับเรา
ใช่ บา
บ๊ายบายไปก่อนนะ
ย